บีขาเราไปเปิดร้านค้ากัน
ไม่เอาอ่ะบูมันร้อนอ่ะเขาเหนื่อยด้วยอ่ะเหงื่อออก
เอางี้บีเดินขายข้างทางริมทางเลยบี
โหบู เขาเหนื่อยอ่ะเขาไม่ชอบอากาศมันร้อนอ่ะ
กันแดดก็มี ร่มก็มีไม่ใช้ละคะ
ไม่เอาอ่ะ
งั้น เลิกเถอะ
เลิกขายของเหรอ
เลิกกับมึงกันแหละพอแล้วไปอยู่บ้านไป
โอ้ย ถ้ามันจะยากขนาดนี้ คุณต้องรีบมาเรียนกับอาจารย์สวยแล้วล่ะ กับ 6 วัน 6 คอร์สกับอาจารย์สวย ทุกเรื่อง insight ของการทำ marketing ออนไลน์ การยิงโฆษณาและเทคนิค advance ต่างๆ ให้มันจบที่นี่กับอาจารย์สวย เพราะอาจารย์สวย พร้อมบริการสอนแบบจัดเต็มทุกระบบ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์
แต่เรียนแบบนี้มันแพงไม่ใช่เหรอ ใช้หลายตังค์เลยนะ
98 บาท
เฮ้ย 98
ฟังชัดๆ 98 บาท
ว้าว
ยังลังเลอะไรอยู่อีกล่ะครับ 98 บาทที่จะทำให้คุณสร้าง benefit ต่อยอดได้อย่างมหาศาล
รออะไรล่ะเราไปเรียนออนไลน์ด้วยกันดีกว่า ไป
อย่าลืม 6 วัน 6 คอร์สกับอาจารย์สวย รู้ลึก รู้จริงเพียง 98 บาท เรียนสิ รออะไรล่ะ